ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ เราพบกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับเป็นประจำกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับอ่าวันนี้ประจำวันที่ สอง สิงหานะครับเป็นการเริ่มต้นเดือนที่ถือว่าโอเค very good นะครับบวกแบบ โอ้โหสองวันติดโกยกำไรนะครับใครที่ take profit ช่วงนี้ได้ก็ take profit ไปก่อนเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ดีนั่นเองนะครับอ่าก่อนจะไปเริ่มครับฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องด้วย นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะอีกนิดนึงนะครับก็จะถึง หนึ่งพัน แล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ โอเคขอไปอัปเดตในส่วนของตลาดวันนี้ก่อนนะครับวันนี้นะครับตลาดช่วงช่วงเช้าเนี่ยเปิดเหมือนกับจะไม่แรงมากนะแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นช่วงเที่ยงนะครับแล้วเราก็ take profit กันไปใครที่ขายก็ขายไปเนาะเพราะว่ามันถึงแนวต้านนะครับแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็สะท้อนกลับมาโดยดิ่งติดลบลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองมูลค่าการซื้อขายวันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับมามองว่าสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ขึ้นประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นะ แล้วก็ นักลงทุนสถาบันนะครับจะเห็นว่าติดลบลงมานะครับที่ สองพันห้าร้อย เนาะบลจ.นะครับก็ซื้อเข้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ต่างชาตินะครับหรือว่าต่างประเทศของเราเนี่ยก็ยังซื้อเข้ามาต่อเนื่องนะครับเลยเห็นว่ามันจะมีการดันราคาขึ้นเนาะจริงๆใน เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยก็มีหลายตัวนะที่เราเห็นว่าต่างชาติเขาทยอยซื้อเข้ามานะครับก็ใครที่สนใจก็ลองไปดูได้นะครับอยู่ในเว็บไซต์นี่แหละมีบอกเนาะแล้วก็ในประเทศวันนี้ก็ขายออกไปนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ขอไปอัปเดตนะครับในส่วนของภาพรวมตลาดก่อนที่เราเห็นนะว่าทรงนี้จะออกเป็นยังไงอ่ะแนวต้านที่เรามองไว้คือเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบสาม แล้วก็เขาขึ้นมายืนได้นะครับแล้ววันนี้ถ้ามองดูแท่งสุดท้ายอ่าจะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นโดจิ เนาะแต่ว่าเป็นโดจิที่ดีนะแล้วก็คือไม่ไม่ย้อนลงมาปิดแก็บมาว่าเอ้ยแบบนี้มีสิทธิ์นะครับที่ที่จะที่จะกลับตัวขึ้นไปยืนนะแต่ว่าในการยืนเนี่ยคิดว่าคงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ นะครับในกรอบนี้แล้วก็ stop loss ถ้าใครจะใช้นะครับใช้ในการคัดนะหมายความว่าถ้าตลาดร่วงลงมาแรงนะครับแล้วทะลุกรอบนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในโซนนี้นะครับก็ให้คัดออกไปก่อนเนาะเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะย่อลงไป ในส่วนของเศรษฐกิจนะครับที่เราได้ยินคำว่า recession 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 มันคือการเศรษฐกิจถดถอยเนาะก็คือเงินมันฝืดนั่นแหละ อ่ะพอเศรษฐกิจมันถดถอยเงินมันฝืด คนก็ อาจจะเซฟรัดเข็มขัดนู่นนี่นั่นว่าไปแต่ม้ามองว่าตัวธุรกิจบางธุรกิจอ่ะเขาก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองอยู่แล้วนะต่อให้ คนซื้อน้อยลงเขาก็ต้องหารูปแบบอื่น ธุรกิจอื่นหรือว่า หาวิธีการอื่นๆในการที่จะทำให้ธุรกิจของเขาอะเดินต่อไปได้เนาะตัวไหนปรับตัวไม่ได้เราเห็นว่า คือราคานี้รูดนะครับแต่ตัวไหนที่แบบทรงดี ทุกอย่างยังโอเคคนยังให้ความสนใจราคาก็จะกลับมาประมาณนี้นะครับ โอเคพอเราดูภาพรวมไปแล้วเรารู้ไปแล้วว่าจุดที่เราจะ take profit จุดที่เราจะคัดของตลาดหุ้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตัวหุ้นกันก่อนนะครับ อ่าอ่ะของรอบที่ผ่านมานะครับตัวแรกเนาะก็จะเป็นตัว AIT นะครับตัวนี้แนวรับให้ไว้ที่ ห้าจุดแปด นะครับ stop loss ห้าจุดหกห้า ส่วนแนวต้าน หกจุดหกห้า ตรงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ไม่หนีหายไปไหนนะครับโอเคตัวนี้มาถือว่ายังยังยังให้ไปต่อนะ ตัวต่อมา AP นะครับ AP เนี่ยคือน่าจะขยับไปถึงแนวต้านแล้วแหละเออ รอบเนี้ย แนวรับนะครับขอโซนนี้ โซนนี้นะครับ เก้าจุดเก้าห้า ใครที่อยากได้นะครับก็ลองรับในจุดนี้จริงๆมันเป็นจุดรับถ้าใครที่ติดตามมานะจุดเนี้ยเป็นจุดที่บอกมากี่รอบแล้วน่าจะ สามสี่ รอบแล้ว นะครับตรงที่ เก้าจุดเก้าห้า ตรงเนี้ยต่อให้มันรูดลงมาเนี่ยก็ยังโอเคเศรษฐกิจถดถอย สิ่งที่กลับมาคือท่องเที่ยวถูกไหมเวลาเวลาแบบตัวตัวแรกกลุ่มแรกที่จะกลับมาคือกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มสองเนี่ยแหละก็จะเป็นพวกอสังหานี่แหละแต่ตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าอสังหามันไม่ดึงดูดแล้วก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ นะครับแต่ว่ามามองว่าโอเคนะตัวนี้ นะครับอ่ะแนวรับขอยกแหละเนาะแล้วก็ stop loss ก็อาจจะลึกหน่อยศูนย์เก้าบาทส่วนแนวต้าน สิบจุดห้าห้า ที่เดิม ตัวต่อมาครับ BAM BAM เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่เท่าไหร่ สิบหกจุดห้า ถูกไหม stop loss ใช้ สิบหก บาทแนวต้าน สิบแปดจุดหนึ่ง และตอนเนี้ย ทรงสวยมาก สวยมากจริงๆกรอบนี้ ทรงเนี้ยโอเคเลย นะครับดังนั้นตัวนี้มองว่ามีสิทธิ์จะขยับขึ้นไปต่อนะครับแล้วก็ถึงจุดที่แบบมันมีความ น่าสนใจเบาๆมาลุ้นแล้วกันพรุ่งนี้ถ้ายังทำทรงอยู่ในกรอบตรงโซนเนี้ย อ่ะยังวิ่งด็อกแดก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 อยู่ตรงเนี้ยอ่ะแบบนี้โอเคแต่ไม่ใช่ว่ามาถึงเปิดตรงเนี้ยเปิดกรอบลงมาอย่างเงี้ยแบบเนี้ยไม่เอานะครับถ้าลงมาแบบเนี้ยตัวเนี้ยพอผ่านไปได้เลยเนาะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่จะย่อตัวลงต่อแบบนี้มาก็จะไม่เล่นนะครับทรงแบบนี้ดังนั้นตอนนี้มองว่าโอกาสที่จะขยับไปต่อยังให้ไปต่อนะครับไม่เสียทรงนะ ตัวต่อไป BBL ตัว BBL เนี่ยให้โซนแนวแนวรับไว้อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนาะ stop loss ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแนวต้านมองไว้ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดอาจจะลึกนิดหน่อยแต่ว่าให้เวลาเขาหน่อยนะครับเพราะว่าแบงก์ตัวใหญ่เนี่ยต้องต้องให้เวลาแหละกว่าจะขยับแต่ละทีเนี่ย อ่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับดังนั้นตัวนี้มองว่ายังดีนะครับก็ให้ไปต่อนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว CHAYO CHAYO เนี่ย อ่าบอกแล้วว่าแนวรับอยู่ที่ สิบจุดสอง ใช่ไหมครับแล้วก็ stop loss ใช้ เก้าจุดเก้าจุดสอง เนาะส่วนแนวต้านมองไว้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ตัวเนี้ยก็ยังมองมุมเดิมแถมตอนเนี้ยเริ่มขยับตัวขึ้น นะครับกลุ่ม Leasing อ่าก็ถ้าใครที่ดูนะครับมาร์กก็บอกไปแล้วเนาะมี Finance Leasing แล้วก็อ่าตัวที่เป็น กลุ่ม ไอ ซี ที เออ ตัวที่เป็นกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับ ที่ที่ขาน่าสนใจนั่นเองเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่ามองมีโอกาสจะไปต่อนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มเด้งกลับขึ้นมาแล้ว นะครับ ตัวต่อมา EPG EPG ตอนนี้เปิด double เลยนะครับ เป็น double แบบเต็มเต็มสูบเนาะ แต่ว่าแนวรับของเราคืออะไร แนวรับของเราคือ เก้าจุดสองห้า นะครับ Stop Loss ใช้ เก้า บาท ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ สิบจุดสองห้า ตัวเนี้ย ถ้าใครเข้าเข้าได้เลยนะสำหรับ EPG นะ มามองว่าเข้าเข้าได้เลยเพราะว่าปันผลมาแล้ว แล้วการย่อของปันผลเนี่ยย่อแค่เนี้ย ก็ถือว่าโอเคเนาะ ตอนที่ถ้าใครที่ติดตามรอบที่แล้วอ่ะมาบอกกรอบไปแล้วเนาะว่าถ้ามันย่อลงมาประมาณไหน แล้วก็เป็นราคาของปันผลก็คือตรงโซนนี้แหละ ดังนั้นเรามารอรับโซนเนี้ยนะครับ ตัวต่อมา KTB KTB นะครับ ก็แนวรับให้ไว้ที่ สิบห้าจุดหก นะครับ Stop Loss ใช้ สิบสี่จุดเก้า เป็นการปิด gap แท่งนี้ ส่วน แนวต้านมองไว้ที่ สิบหกจุดแปด วันนี้เปิดเป็น doji ลง มีสิทธิ์จะย่อกลับลงมาข้างล่างนะครับ ถ้างั้นเรามารอในโซนล่างดีกว่า อย่าไปรีบไล่เนาะ น่าจะได้ของที่ราคาถูกมากกว่านั่นเอง อันเนี้ยให้ไปต่อไปต่อหมดเลยว่ะ ตัวต่อมา MCS นะครับ หรือว่าตัว MCS Steel ของเรา แนวรับ สิบเอ็ดจุดสี่ ครับ Stop Loss ใช้ สิบจุดหก แนวต้าน สิบสองจุดหก ตัวนี้มันค่อนข้างเป็น doji ไม่หวือหวา แต่วันไหนที่เหล็กมันทยอยกลับมาเนี่ย ตัวนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างโอเค แต่พอเราไปดูราคาเหล็กเป็นไง ห่อเหี่ยวสิ โอ้โห ถ้าเทียบ year on year ติดลบ เทียบ Q on Q ติดลบนะครับ ดังนั้นตอนนี้ราคาที่มันเคยสูงมาก่อน มันก็ค่อยๆดิ่งลงเนาะ แต่ข้อดีของการดิ่งลงกลุ่มอื่นเนี่ย มันจะได้อานิสงส์นะครับ ทางนั้นเราก็ต้องอาจจะไปเล่นกลุ่มอื่นเนาะ รอกลุ่มเหล็กเข้ามาแล้วเราก็ค่อยมาทยอย ทยอยเล่นนะครับ ช่วงนี้volume มันหายด้วย ตัวนี้มาขอผ่านนะครับ ตัวต่อมา NCAP อ่า NCAP เนี่ยก็ แนวรับ สี่จุดห้าแปด นะครับ Stop Loss ใช้ สี่จุดสองหก ส่วนแนวต้าน ห้าจุดสี่สอง ตอนนี้ NCAP มันเป็นขาลงเนาะ อย่างที่บอกไว้นะครับ ว่ามันเป็นขาลง แต่ความเป็นขาลงของมันเนี่ย มันมีสัญญาณบางอย่างในกรอบนี้นะครับ แล้วก็พร้อม volume ที่เข้ามาค่อนข้างที่จะ มีมีแรงอ่ะ มีแรงขับเคลื่อนนิดนึง แต่ว่ายังไม่ได้หวือหวานะ แต่มาบอกว่าตัวนี้มีมีโอกาสนะครับ ถ้าใครที่แบบ อยากรับแล้วแบบเด้งสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มีสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเขาลงมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวจะมีการกลับตัวของเขาอย่างแน่นอน นะครับ เดี๋ยวแค่คือถามว่า แล้วถ้าเป็นมาร์คมาร์คจะเริ่มใส่มันเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามาร์คเห็นกรอบแท่งขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่ะแท่งขึ้นมาอย่างเงี้ย ยืนสักประมาณ สี่ช่องถึงห้าช่อง แล้ว volume เข้าแบบนี้แหละ อาจจะใส่ไม้แรกเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ โอเค NCAP ประมาณนี้ ตัวต่อมา SAK นะครับ SAK เนี่ยแนวรับ เจ็ดจุดสามศูนย์ ครับ Stop Loss ใช้ หกจุดห้าห้า แนวต้าน แปดจุดสามศูนย์ โอ้โห สำหรับตัวนี้ก็ทรงคล้ายๆกับ NCAP แต่ถามว่า ชอบตัวไหนมากกว่ากัน ก็อาจจะบอกว่าชอบ NCAP เพราะอะไร จริงๆตัวสักอ่ะ SAK อะดีกว่า แต่ว่า NCAP อ่ะมันร่วงลงมาเยอะอ่ามันร่วงลงมาเยอะ ถามว่าการที่ร่วงลงมาเยอะ มันก็เสี่ยงสิ เพราะว่าอ่าตัวของ NCAP มันยังไม่มีการพักฐานใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราดูทรงของเขาแล้วอ่ะ มันอาจจะมีจังหวะให้เล่นมากกว่าตัว SAK เพราะว่าตัว SAK เนี่ย ตอนนี้เขาก็พยายามดันตัวเองลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ คือเราไม่รู้ว่ากรอบมันจะไปจบที่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ดังนั้นก็รอดูก่อนแล้วกันเนาะ แต่ว่าราคาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ SAK อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังให้ไปต่อนะ จบแล้วนะครับสำหรับรอบที่แล้ว อ่ะ ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว AMANAH นะครับสำหรับตัว AMANAH เนี่ย ก็ทรงเลสซิ่งเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นทรงเดียวกันหมดเลยเนาะ ดังนั้นภาพก็จะออกมาค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ ตัวอามานะเนี่ยขอให้แนวรับไว้ที่ สี่จุดศูนย์สอง นะครับในกรอบนี้ อ่า สี่จุดศูนย์สอง นะ แป๊บหนึ่งอ่า แล้วก็ stop loss ใช้ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับ แนวต้าน สี่จุดแปดสอง ตัวนี้ อ่า ทรงคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็ประกาศงบประมาณวันที่ สิบ สิบเอ็ด ถือว่าค่อนข้างหลายตัวนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าเราสนใจหรือเปล่า แต่ว่าบอกได้เลยว่า volume ยังไม่มานะ ไปต่อนะครับ ตัวอมตะ อ่า ใครที่ตามหุ้นการบ้านของเราช่วงนี้ก็จะได้ได้ของดีไปนะครับ มี สอง วันเลยเนี่ย สอง วันติดนะครับ ก็อมตะเนี่ยแนวรับ สิบเจ็ดจุดเก้า ครับ stop loss ใช้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แนวต้าน สิบเก้าจุดสอง มีสิทธิ์ถึงแน่นอน อันนี้พูดเลยนะครับว่ามีสิทธิ์ถึงแน่นอน เดี๋ยวมันรอย่อเรานะแบบติดตามต้องติดตามอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มดีดแล้วนะครับสำหรับตัวอมตะนะ ใครที่สนใจนะครับ ลองเอาไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาสรุปให้อีกทีนึงว่าตัวไหนที่ที่มาร์คมองว่าแบบน่าสนใจนะครับ ตัวต่อมา AP อ่าบอกไปแล้วเนาะเราเพิ่งมีการยกในตัวของแนวรับเราขึ้นมานะครับ แต่ถามว่าความน่าสนใจอาจจะลดน้อยกว่าหุ้นตัวอื่นที่แนะนำนะครับ แต่ให้รอหน่อยนะครับ ของดีแน่นอน ไปต่อ ASIAN นะครับ ASIAN เนี่ยแนวรับอ่าเรามองตอนแรกในโซนนี้ สิบห้าจุดห้า นะครับ ใครที่ได้ของในโซน ASIAN ไปตรงนี้ก็โอเค แต่ว่าแนวรับ สิบหก บาทก็เป็นแนวรับที่ดีนะครับในในในคนที่จะที่จะเริ่มลงทุนเนาะเพราะเท่าที่มองมุมนี้นะ ก็ถ้ามันเป็นภาพ sideway อย่างที่เราตั้งกรอบไว้เนี่ยว่ามันก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบทรงนี้นะครับ ดังนั้นก็ลองดูเนาะใช้ สิบหก ตอนนี้อาจจะใช้ สิบหก บาทเป็นแนวรับได้ แต่ส่วน stop loss อาจจะต้องขอยกขึ้นนะอ่าใช้ในโซน สิบห้าจุดสาม สำหรับตัว ASIAN เนี่ย เดี๋ยวเขาจะประกาศหุ้นที่เป็นหุ้นลูกของเขานะครับที่จะ ไอ พี โอ ออกมาเพิ่มเติมเนาะดังนั้น ตอนนี้หุ้นแม่อย่างที่ม้าบอกเขาก็จะมีการเริ่มเก็บของบางคนนะเริ่มเก็บของเออซึ่งเราต้องอย่าตกรถนั่นเองนะครับแนวต้านใช้ สิบแปดจุดเก้า ไกลไหมไกลใช้ สิบเจ็ดจุดสาม ก็พอนะ หลุด สิบเจ็ดจุดสาม ไปก็ อันเนี้ยใช้ในกรอบเนี้ย อ่ะในกรอบเนี้ยก็พอนะแล้วก็ ลองดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าเออถ้าถึงแล้วเป็นยังไงนะครับก็อาจจะ take profit ไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่ต้องหวือหวาอะไรมาก โอเคทรงน่าจะประมาณนี้ตัวต่อมา บี อี เอ็ม นะครับอ่าสำหรับ บี อี เอ็ม เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ แปดจุดหก นะครับ stop loss กรอบเดิมนะก็คือ แปดจุดสี่ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่เดิมคือ เก้า บาทอ่าขอเลื่อนนะครับมาไว้ที่โซนนี้ ให้เห็นชัดๆกันหน่อย อ่าพอเราเห็นกรอบนี้เราจะรู้แล้วว่าโอเคเราจะต้องวางแผนแบบนี้นะครับสำหรับตัว บี อี เอ็ม แต่ว่าช่วงนี้ อ่าในส่วนของทางด่วนเนี่ยคนใช้เยอะมากขึ้นไหมใช้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีการ ช่วงเทศกาลเราจะเห็นว่าคนเริ่มทยอยออกไปเที่ยวแล้วก็ติดโควิดกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> เท่าที่เห็น ยิ่งในออฟฟิศของมาร์คเนี่ยโอ้โหนะครับหลายคนก็ ติดโควิดจากการไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าไปทำงานตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับแต่ว่า อันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีเนาะและยิ่งไอ้ตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ย คือมันเริ่มใช้ง่ายมากขึ้นนะตอนแรกอะลงทะเบียนยากหลังๆเนี่ยบวกกับแค่ Easy Pass เนี่ยคือจบนะครับก็ทำให้ตอบโจทย์หลายๆคนเนาะวิ่งโดยไม่ต้องรอเครื่องนั่นเองอันนี้น่าสนใจนะครับมาว่ารายได้น่าจะกลับมานะสำหรับ บี อี เอ็ม ในปีนี้นั่นเองนะครับ โอเค ตัวต่อมา CHG อ่าโอ้โหนานๆกลุ่มโรงพยาบาลจะมาเฮ้ยแต่ว่า CHG เนี่ยบอกเลยว่ากำไรโคตรดีนะครับกำไรดีมากจริงๆ อ่ะตัว CHG นะครับแนวรับมาร์คให้ตรงนี้เลย สามจุดเจ็ดหก นะครับใครที่ยังไม่มีของก็อาจจะใช้โซนนี้แหละ Stop Loss ใช้ สามจุดหกสี่ นะครับแล้วก็ส่วนแนวต้านนะมองไว้ที่ สี่ บาทพอดีนะครับสำหรับแนวต้าน เหตุผลที่มองแนวต้านไว้โซนสี่บาทเนี่ยเพราะว่าคือทำไมถึงมองทะลุ สามจุดเก้าสี่ ขึ้นไปมามองว่าตัวนี้มัน คือมันเป็นหุ้นที่ไม่ได้ ไม่ได้แย่อะเออเป็นหุ้นที่โอเคสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะตัวจุฬารัตน์เนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่าคืองบดี มีปันผลแล้วก็ตัวธุรกิจนะครับตัว คนไข้ของเขาที่เป็นประจำก็ถือว่าโอเค เนาะแล้วก็มีในส่วนของพวกเครื่องมือการแพทย์เพิ่มเติมเข้าไปอีกดังนั้นนะตัวนี้ถือว่าน่าสนใจ นะครับ โอเคตัวนี้ลุยนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว คอม เซเว่น ตัว คอม เซเว่น แนะนำไปแล้วแนวรับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ถามว่ามีสิทธิ์จะถึงไหมมาว่าไม่เพราะว่า กรอบสองแท่งสุดท้ายเนี่ย วันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำออกมาดีทรงออกมาเยี่ยมเลยอ่ะยกแนวรับไปที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ Stop Loss มาร์กยกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทรงชัดแบบนี้ Stop Loss ควรเลื่อนตาม นะครับเราเราไม่ควรเสียโอกาสมาใช้ Stop Loss ข้างล่างอันนี้ไม่ควรเสียโอกาสเพราะว่าการที่เราใช้ Stop Loss ข้างล่างเนี่ย อ่าเราแสดงว่าเรามองภาพกรอบนี้ ในการเล่นแต่รอบนี้มาขอมองภาพในกรอบเล็กนะครับมาเล่นกันในกรอบนี้ดีกว่าส่วนแนวต้านไว้ที่เดิมนะครับ ตรงเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนาะ สามสิบห้าจุดห้า นั่นเอง โอเค ไปต่อครับ ตัวต่อมา CWT นะครับ หรือว่าตัวชัย วัฒนานั่นเอง ตัวนี้ก็กรอบก็ถือว่าย่อลงมาค่อนข้างลึกนะ เดี๋ยวมาขอไปดูเอาชัวร์ก่อน โอเค ถ้าอย่างเงี้ยได้ นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยได้ ไม่ได้ ไม่ได้หวือหวา แล้วก็ไม่ได้แรงมากมายเนาะ แต่ว่าข้อดีคือ เราเห็นแล้วว่า volume มันเริ่มจะมีการ peak ดังนั้นตัวนี้ต้องเอานะครับ แนวรับ สองจุดห้าแปด ครับ stop loss ใช้ในในโซน สองจุดสี่สี่ นะ แล้วก็แนวต้านเนี่ยเราขอใช้ที่ สาม อ่า สองจุดเก้าสี่ หรือว่า สาม บาท ตรงโซนเนี้ยได้เนาะ เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นแนวต้านสำคัญเท่าไหร่ แต่แนวต้านสำคัญจริงๆมันคือ สามจุดสามสอง แต่ว่าม้ามองว่ามันมีโอกาสที่ขึ้นไป แต่ว่าไม่ไม่น่าจะไป test สามจุดสามสอง ได้ นะครับ ดังนั้นเลยมองภาพนี้ค่อนข้างโอเค อืม โอเค ถ้าเราเห็นภาพนี้นะครับ ก็มีความน่าสนใจอยู่บางๆนะครับ ไปต่อ อิชิ โอ้โห อิชินี่ก็ย่อลงมาคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลย CWT เนาะ อ่ะ อิชินะครับ ใช้โซน โอ้ แต่ว่าการที่การที่เด้งขึ้นมาสองรอบแบบนี้ มันเป็นการ rejection กลับตัวแล้วนะ ตอนแรกว่าจะเอาโซนเนี้ยเป็นแนวรับนะครับ อาจจะใช้กรอบตรงนี้ แต่ว่าเท่าพอมาเห็น gap เมื่อกี้ไม่เห็น gap แต่พอมาเห็น gap แล้ว โอเค ควรใช้แท่งนี้ ควรใช้แท่งนี้นะ อ่า แนวรับนะครับใช้ที่ แปดจุดหนึ่งห้า นะครับ ในกรอบนี้เนาะ stop loss เนี่ยก็จะใช้ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ ส่วนแนวต้านมองไว้ที่ตรงนี้เลย นะครับ ก็คือ เก้าจุดศูนย์ห้า ในกรอบนี้นะครับสำหรับตัว อีชินะ ก็ ตัวพวกน้ำหวานเนี่ยมามองว่าถ้าจะเล่นนะครับ ตัว อีชิมันเป็นตัวเล็กเนาะก็เล่นได้ แต่ตัวที่ อ่าถ้าถ้าเราอยากจะ อยากจะลอง ลองเล่นในกลุ่มพวกน้ำหวานจริงๆนะครับหรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเราลองไปเล่นใน part ของพวกคาราบาวหรือว่าตัวโอสถสภาน่าจะดีกว่านะครับสองตัวนี้ราคามัน laggard แล้วก็ต่ำมากนะครับในกลุ่มมันเนาะ ดังนั้นก็ลองดูแต่ใครชอบตัวเล็กก็ลองไปเล่นอิชิก็ได้นะครับ อ่าไปต่อ JWD โอ้โหตัวนี้ทะลุแล้ว ใครได้ไปเนี่ยดีใจด้วยนะ บอกเลยว่าไม่ทัน <laughs> แต่รอบนี้จะไม่พลาดแล้วนะครับ อ่ะขอใช้ตัว bullish engulfing แท่งนี้นะครับเป็นตัวตั้งเนาะแล้วก็ใช้แนวรับ สิบสี่จุดหก ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแนวรับนะ ส่วนแนวต้านขอใช้ สิบหกจุดสาม stop loss ใช้ตรงนี้เลย สิบสามจุดสี่ ตัวนี้เอาเข้า favorite นะครับเพราะว่าเป็นหุ้นการบ้านของเราด้วยเนาะเราจะได้ตามกันติดต่อต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งไล่นะอย่าเพิ่งไล่ราคานะครับเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้น่าจะเริ่มน่าจะแรงนิดนึงอย่าเพิ่งไล่ราคานะ แต่ถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้ามาร์คเห็นน่าสนใจเดี๋ยวมาร์คแนะนำเลยในในเพจนะครับ ตัวต่อมาตัวไว้นะครับก็จะเป็นในกลุ่มของพวกโลจิสติกเนาะแต่ตัวไว้เนี่ย การย่อของเขาเนี่ยอาจจะให้ดูไว้เนี่ยเขาเล่นกันกรอบนี้ นะครับเขาเล่นกันกรอบนี้และตอนนี้มันมายืนในกรอบนี้แหละ นะครับอ่าดังนั้นตอนนี้ก็ถามว่าน่าสนใจไหมก็ถือว่าน่าสนใจตัวไว้เนี่ยแนวรับมาให้ตรงนี้เลย สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ไอ้สิบ สิบ สิบเอ็ดจุดแปด พูดผิด สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ stop loss ใช้ สิบจุดแปด แล้วก็แนวต้านใช้ สิบสี่ บาทนะครับใช้กรอบนี้นะแนวต้าน สิบสี่ บาท ที่มองระยะแค่นี้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตัว Q on Q ของเขาเนี่ยที่จะประกาศงบออกมาในวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะออกมาเป็นท่าทียังไงแต่ว่าในตัวไว้เนี่ยเราจะเห็นแล้ว เพราะว่ามันมีการคาดการณ์ในตัวรายได้ของเขาแล้วว่ามันจะค่อนข้างโอเคนะครับบวกขึ้นประมาณเท่าที่ดู สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือน่าจะอยู่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อย หกสิบห้า ล้านเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับแต่เราไม่รู้ว่าการคาดการณ์นี้จะถูกไหมเนาะดังนั้นตอนนี้คนเขาก็เริ่ม เล็งหาแบบนี้แล้วว่าตัวไหนที่ นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์แล้วยังอยู่ในเกณฑ์เขาก็จะไล่ซื้อกันนะครับโอเคน่าจะครบนะ อ่ะทีนี้ไปดูรายตัวว่ามองตัวไหนนะครับ ตัวแรกอมนะ อันนี้ยัง อมตะโอเค AP AP ยังนะครับ แต่ว่า AP มันเป็นตัวโอเคอยู่แล้วอะ ASIAN โอเค BEM โอเคอันนี้เอานะครับ CHG อ่า COM7 เอาไว้ครับ ซี ที ดับเบิลยู อันนี้เอาไว้นะครับ ICHI ยังนะครับสำหรับมานะแล้วก็ JWD นี่ยังรอย่อก่อนแล้วก็ไว้โอเคนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันของเรานั่นเองก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้หุ้นการบ้านเนี่ยไปทำการบ้านแต่ ก่อนจะหน้านั้นนะครับมาร์คลืมนะมันมี พี่ๆ อ่าก่อนจะจากกันไปนะครับก็ลืมนิดนึงพอดีมีคนคอมเมนต์นะครับเข้ามาถามว่าเอ๊ะมีตัวนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว ที ยู อ่าจะ โอเค ตัว ที ยู เนี่ย อ่าตัวนี้นะครับวันที่แปดนะครับเขาจะมีการประกาศเนาะแต่ในส่วนส่วนของทูน่าบอกเลยว่ายังไม่กลับมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าติดตามอาเซียนอยู่ไงก็เลยจะรู้ว่าผลกำไรของทูน่ามันไม่ได้มันยังไม่ได้สวยหรูมากมายนักเนาะดังนั้นโซนนี้อาจจะเป็นโซนรับที่ดีเพราะว่าการพักฐานของเขาค่อนข้างโอเคนะครับแนวรับ สิบห้าจุดเก้า อ่า mark จุดไว้ นะครับเลยตรงนี้ stop loss ใช้ สิบห้าจุดสอง นะครับส่วนแนวต้านใช้ตรงนี้แหละ สิบเจ็ดจุดเก้า เนาะสำหรับ ที ยู แต่ว่า ที ยู กับอาเซียนมันเทียบกันไม่ได้อะตัวหนึ่งมันใหญ่กว่า สามถึงสี่ เท่าอ่ะเออดังนั้นก็ พวกสัดส่วนรายได้มันอาจจะแตกต่างกันนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัว เอส ซี ซี นะครับอ่า หรือตัวสยามซีเมนต์เนาะปูนปูนของเรานั่นเอง โอ้โห ตัวนี้เดี๋ยวจะปันผลแล้วนะครับ ก็ไม่แนะนำเลยในตอนนี้นะ เดี๋ยวปันผลวันที่สิบ หกบาท อ่า สัดส่วนปันผลนะครับ อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างราคาค่อนข้างโอเคนะ อ่ะ ถ้ามองจากตรงนี้ลงมา หกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อ่ะ เราเห็นช่วงแล้วเนาะ ว่ากรอบมันน่าจะลงประมาณตรงโซนนี้นะครับ สาม ประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาท ดังนั้นตอนนี้มันไม่ใช่จังหวะที่เราจะเล่นถูกไหม ก็ให้รอไปก่อน แต่ถ้าใครที่อยากเล่นปันผล เอาปันผลถือระยะยาวก็ใส่ไปเลย และใครที่ยังมีของมาก็บอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นขาลงนะครับ เดี๋ยวมันอาจจะย่อลงไปอีก เพราะว่าถามว่าฐานที่ชัดเจนของตัวปูนเนี่ยอยู่ตรงไหน มาร์คมองกรอบนี้นะ เนี่ยในการเป็นเป็นกรอบโลสองรอบตัวนี้นะครับ เป็นกรอบที่น่าสนใจมากกว่านะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีตัวหนึ่ง M I M B T ตัวอะไรเอ่ย ไม่มี อ่ะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดี โชคดีในการเทรดทุกคนครับ บ๊ายบาย